พ่อแม่พี่น้อง
อย่าไปใกล้ไฟแล้วโทรศัพท์มันระเบิดได้
สองไอ้น้องนี่
อู้เอามามามาห้อนนี่นี่
มานั่งปิ้งปลา สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีนะแม่ลูก เจ้าเห็ดหยัง เจ้าเห็ดหยังลูก ปิ้งปลาบ่
อืม
เออเจ้านางปิ้งปลากับน้องปิ้งปลาหยังอันนี้
ปลาคอ
ปิ้งปลาคอ ยังเอาหรอแม่ <laughs> อ๋อมันก็บัง บังไฟเลย ปิ้งปลาคอเด้อพี่น้องเด้อจะได้มาแต่ใจปลาคอ บ่ พอไปหาบ่
ไอ้เป็ดไปหา
ไอ้แป๊ก
เออ แล้ว
ปิ้งปลาคอว่ะ มันนี่กินแรงกับปลาคอเนาะพี่น้อง
ไม่กี่ถ่ายว่าแม่นะ
ฮะ
ไม่กี่ถ่ายว่าแม่นะ
ยังไม่ทันได้ชุกดอกลูก
อย่าไปต้องน้ำต่างพอสิ